สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้ผมก็มาที่สวนผมเองนะครับ ก็มาให้น้ำต้นทุเรียนเนาะ แล้วก็ดายหญ้าออกจากต้นนางด้วย อันนี้เป็นใบใหม่นะครับ ที่นางแตกออกมา ใบเก่านางจะผลัดทิ้งหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นใบใหม่นะครับ ก็ น่าจะบ่งบอกสัญญาณว่าก็คือรากของนางเดินเนาะ นะครับ นี่ผมก็ดายหญ้าออกจาก ต้นของนางเนาะ ให้น้ำสปริงเกอร์ ผมยังไม่ค่อยกล้าให้ปุ๋ยนางเนาะ อันนี้เป็นใบใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็คือนางติดรากนั่นแหละ เพราะเป็นใบใหม่นะครับ แต่ก็จะดูว่าตรงปลายนางจะแห้งนะ เนาะ นางก็จะออกข้างนี้ ข้างตะวันออกนะครับขวามือครับ ประคับประคองนางมากเลยนะครับ อันนี้การปลูกทุเรียนเนี่ยไม่ใช่การปลูกครั้งแรกของผมนะครับ ผมทดลองมาหลายครั้งแล้ว แต่คราวนี้ผมก็ได้ไปเรียนรู้มาจากสวน คุณมหาพาธรรมนะครับ อยู่ที่บ้านนาดีนะครับ ตำบลหัวงัว หรือเปล่า ตำบลนาดีนะ บ้านนาดีเนาะ ตำบลหัวงัวนั่นแหละ ขนาดอำเภอตัวเองแท้ๆนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ อยู่บ้านนาดีอำเภอสนมนะครับ ก็ไป ทำคลิปมาแล้วก็ ไปเรียนรู้มานะครับ ว่าเขาทำยังไงเนาะ ก็เลยลองมาทำดูนะครับ พอมาทำดู มันดูเหมือนมันมีสัญญาณที่ดีให้ผมอยู่นะ เพราะว่า มันแตกยอดนะครับ การที่มันแตกยอดก็ หมายถึง รากของเขาเดินนะครับ หมายถึงรากของเขาเดินเนาะถ้ารากเขาไม่เดินเขาก็จะไม่แตกยอด คือต้นนี้เขาก็จะผลัดใบเก่าทิ้งหมดแล้ว นะครับ แต่ผมยังไม่กล้าใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นเลย ใส่อะไรนะครับที่ผมสั่งมาเนาะดินภูเขาไฟนะครับ ไม่รู้ภูเขาไฟยังไงแหละ แต่ผมก็ใส่ไป นะฮะ เขาทำเหมือนเม็ดปุ๋ยอ่ะผมก็ใส่ ไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นอื่นนะครับ ต้นนี้ ผมเพิ่งดายหญ้าออกให้นางเนาะ เริ่มแรกดูนางก็ล่อแร่นะครับ แต่ตอนนี้ นางแตกยอดนะครับ ใบที่เห็นเนี่ยคือใบใหม่ทั้งหมดนะครับ ใบเก่านางผลัดใบทิ้งหมดแล้ว
이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는
ก็ยังไม่กล้าใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ว่าจะลองเอาปุ๋ยคอกมาใส่บางๆรอบๆต้นนะ เนาะ แต่ดูสัญญาณแล้ว ก็ แตกยอดดีนะครับ แตกยอดดี
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어
อันนี้ผมสร้างสิ่งแวดล้อมให้นาง ครับ อันนี้ผมก็ เมื่อกี้มี โฆษณาเข้ามาจาก YouTube นะครับ คือเราไปกดติดตามมันก็เด้งขึ้นมา เนาะ บางทีเราใช้งานมันก็เด้งก็น่ารำคาญอยู่นะครับ นะครับ นางก็ผลัดใบใหม่เนาะ ผมก็สร้างสิ่งแวดล้อมให้นางก็คือปลูกกล้วยให้เป็นร่มเงาให้นางเนาะ ก็ทฤษฎีนี้ก็เรียนรู้มาจาก ท่านมหาพาธรรมนะครับ อยู่อำเภอสนมบ้านนาดีนะครับ ต้นนี้นางผมจะซื้อมาต้นเล็กต้นเล็กๆครับ180 บาท 180 บาทเนาะ ซื้อมาตอนแรกเอามาลงหลุมตอนแรกใบนางแห้งกรอบหมดเลยนะครับ แล้วใบนางก็ร่วงเนาะ อันนี้คือใบใหม่นางนะ นางแตกยอดออกมาก็ถือว่ารากนางเดินนะครับ ก็สองต้นนี้จะส่งสัญญาณที่ดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นนะครับ ส่วนต้นนี้ อันนี้ก็เป็นใบใหม่นะครับ แต่ผมซื้อต้นมารู้สึกว่าต้นจะ แก่นๆนะครับ ต้นไม่ค่อยสวยอะครับ ต้นมือบัง แต่ต้นไม่ค่อยสวยนะต้นนี้ แต่ก็จะพยายามทำให้นางสวยนะครับ อันนี้นางแตกยอดออกมาแล้ว แต่ว่าแตกออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเหมือนว่าต้น ที่ซื้อมาเหมือนว่าเขาเก็บไว้นานอย่างเงี้ยครับ เก็บไว้นานแล้วนางก็ไม่ได้เจริญเติบโตเนาะ เพราะอาจจะอยู่ในถุงดำเป็นเวลานานอะไรประมาณนี้ครับ ผมว่ามีส่วน เพราะว่า แต่ดู แต่พัฒนาการโอเคนางมีแน่นอน เพราะว่านี่เป็น เป็นใบใหม่ของนางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่น ต้นนี้ ยังไม่ได้ ดายหญ้าออก ต้นนางจะเล็กมาก โดนแดดเผาใบแห้งหมดเลย แต่อันนี้เป็นนางแตกยอดนะครับ นางแตกยอดใหม่เนาะ อันนี้นางแตกยอดใหม่ละ เดี๋ยวผมจะมา ดายหญ้า
Sorry ass DJ.
ต้นนางต้นเล็กมาก ต้น แตกกี่บาทนะครับ เดี๋ยวนางแตกยอด ถ้านางแตกยอดก็คือรากนางเดินเนาะ นะครับ ใบนางจะแห้งกว่า นี่ คงเป็นแดดเผามากกว่านะครับ เพราะว่า ผมปลูกแล้วผมไม่ได้ใส่สแลนไม่ได้ทำที่บังให้นางนะครับ แดดก็จะเผานางนะ
You can get some.
เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็จะดายหญ้าออกให้นางนะครับ ส่วนต้นนี้ อันนี้ก็เป็น ใบเก่านางจะร่วงทิ้งหมดแล้วครับ ต้นแตกใหม่ออกมา ต้นนี้นะครับก็คือต้นที่ดูไปก่อนหน้านี้แล้ว ผมจะเห็นยอดนางแตก ผมก็จะดีใจมากเลยนะครับ สำหรับคนปลูกเนาะ อันนี้ผมก็จะทำ สร้างระบบนิเวศให้นาง นะครับ ปลูกต้นกล้วยให้ร่มเงากับนางนะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า พันเตี้ยนะ พี่สาวนางให้มา พี่สาวนางเป็นคนน่ารัก แกล้งชมนางไปงั้นแหละครับ แต่นางน่ารักจริง สนิทกับนางที่สุดพี่สาวคนนี้ ก็เห็นมันแตกยอดสำหรับคนปลูกทุเรียน ก็จะมีความสุขนะครับเนาะ แต่ถ้าเขาตาย เราก็จิตใจเราก็ห่อเหี่ยวไปด้วย สำหรับคนปลูกทุเรียนเห็นพัฒนาการของเขา มันก็มีความสุขอะครับเนาะ อันนี้น้ำเริ่มชุ่มฉ่ำแล้ว เดี๋ยวผมก็จะปิด ไปให้น้ำต้นอื่นนะครับ เพราะวันนี้ก็เป็นวันหยุด ราชการนะครับ วันเสาร์เนาะ ก็จะมาอยู่ที่สวน ถ้าไม่ได้ไปถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชม ผมก็จะมาอยู่ที่สวนนะครับ สวนเกษตรนักพัฒน์นะครับ มาต้นเดิมเนาะ ต้นนี้จะถือว่าที่ผมซื้อมาต้นใหญ่สุดเลยนะ ต้นใหญ่สุดซื้อมาเท่าไหร่ น่าจะ300กว่า 350หรืออะไรประมาณนี้ครับ เห็นแตกยอดก็ดีใจนะครับ เพราะหมายถึงว่ารากนางเดินเนาะ อันนี้ใบร่วง ใบเก่าร่วงทั้งหมด แล้วก็มีแขนงข้างๆนี่จะแห้งนะครับ แต่ไอ้ที่แตกมานี่ก็คือใบชุดใหม่อะครับ นั่นหมายถึงว่ารากนางเดิน ตอนแรก รากตรงโคนเนี่ยจะโผล่นะครับ โผล่เยอะด้วย ผมก็เลยเอาดินกลบเนาะ เดี๋ยวผมจะหาปุ๋ยอะไรบางๆมาใส่ปุ๋ยคอกนะครับ วันนี้ก็พามา ท่านผู้ชมมาเยี่ยมสวนเกษตรนักพัฒน์นะครับ ก็สวนผมเองเนาะ ผมจะปลูกเยอะอยู่นะครับ ผมจะเป็นสวนผสมผสานนะครับ แต่สวนนี้ผมจะเน้นอะโวคาโดนะครับเนาะ แต่ในคลิปนี้ผมถ่ายทุเรียนนะครับ ถ่ายคลิปทำทุเรียน นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับผู้เข้ามาใหม่เนาะ สำหรับใครที่กดติดตามผมอยู่แล้ว ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ